สวัสดีค่ะไซนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วกับการ review BeautyList Sensihydro Deep Cleansing Water สำหรับไซส์นี้นะคะเป็นไซส์ สามร้อยมิลลิลิตร ค่ะ ราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ตอนนี้มีไซส์ใหม่ ไซส์เล็กน่ารักมาก สามสิบมิลลิลิตร นะคะ หกสิบเก้า บาทเนี่ย สามารถพกพาไปที่ไหนก็สะดวกค่ะ สำหรับ beautylist Sensihydro Deep Cleansing Water ตัวนี้นะคะ พูดเลยว่าใช้ง่ายใช้ดีนะคะ แล้วก็ทำความสะอาดเนี่ย คือมันสะอาดจริงๆ แล้วก็ให้ความรู้สึกที่อ่อนโยนเนาะสำหรับการแต่งหน้าวันนี้เพื่อนๆจะเห็นเลยว่า โอ้โหบล็อกตาแน่นเวอร์ แล้วเราตอนแรกเราก็คิดเนาะว่า เอ๊ะ beautylist Sensihydro เนี่ยนางจะเอาอยู่หรือเปล่า แต่คุณผู้ชมคะ เหมือนเห็นในภาพเลยค่ะ ฟ้องจากภาพเลยว่า เฮ้ย นางเอาอยู่จริงๆอ่าเห็นจากวิดีโอนะคะว่า มันออกไปแล้วอ่ะ เฮ้ย ทำไม ทำไมชีวิตง่ายขนาดนี้อ่ะ คือพกอันเดียวก็เอาอยู่แล้วปะอ่า แล้วก็คือตอก ตอกย้ำว่า เฮ้ย มันออกยากจริงๆนะ อ่าดูเลยค่ะ ทรายถูที่มือเนาะ โอ้โห ถูขนาดเนี้ย คือไม่มีสีอะไรติดที่นิ้วมือมาเลยอะ แต่ beautylist เอาอยู่ค่ะ ดูเลย อ่า แป๊บเดียวสะอาดแล้ว ง่ายมากชีวิตง่ายมาก โอ้โห ในส่วนของ beautylist Sensihydro นะคะ ก็คือเขาไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์และน้ำหอมเลย ซึ่งใครเนี่ยที่ผิวแพ้ง่ายหรือเนี่ยสามารถทดลองใช้ได้เลยว่า เฮ้ย มันอ่อนโยน แล้วก็ใช้ได้จริงๆนะคะ นอกจากนี้เนี่ย หลังการใช้แล้วเนี่ย คุณจะรู้สึกได้เลยว่า เฮ้ย ผิวมันชุ่มชื้นอะ มันนุ่ม มันชุ่มชื้นจริงๆ เขามีสารสกัดจากแตงกวานะคะ เข้มข้นเลย แล้วก็น้ำตาลจากธรรมชาติเนี่ย คือจากอ้อยและข้าวบาเล่สกัดเนี่ย ผิวเนี่ยสะอาดจริง แล้วก็ชุ่มชื้นได้จริง ก่อนหน้านี้คลิปก่อนหน้านี้ค่ะทรายทดลองใช้แบบเกี่ยวกับความแตกต่างระหว่าง beautylist Sensihydro แล้วก็ cleansing water ตัวตัวดังเลยแหละอ่ะอะไรใบๆนั่นแหละเนาะเออก็คือพูดจริงว่าพอหลังจากการใช้งานแล้วเนี่ย beautylist เนี่ยมีความชุ่มชื้นมากกว่าจริงๆค่ะ โอเค จากในคลิปนะคะก็คือ เห็นได้เลยเนาะครึ่งหน้านึงเนี่ย เฮ้ยหน้าสดคือเช็ดออกไปแล้วง่ายมาก อีกครึ่งนึงเนี่ยหน้าก็ยังเต็มอยู่นะคะอ่ามีความเผ็ด มีความเผ็ด อ่า โอเค โอเค สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็คือสามารถไปดูข้อมูลได้เลยในที่ Facebook ของ beautylist นะคะ หรือว่าใน IG beautylist underscore official หรือ หรือว่าแอดไปที่ ไลน์ at beautylist ไปได้นะคะ ยังไงก็ขอฝาก beautylist ไว้ในอ้อมใจด้วยนะคะ เพราะว่าของเขาดีจริงๆนะยู บาย